สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตลักษณะอากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของภาคอีสานของห้าวฝนฟ้าสิเป็นจังใดไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคอีสานที่ส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ เน้นในส่วนของจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส เรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่สปป.ลาวจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ